Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just.
สวัสดีครับ ผมณัฐชนนนะครับ วันนี้ครับพามาชมแปลงที่ดินนะครับที่อยู่ในตำบลหินกองอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีครับ แปลงนี้นะครับวิวเขาด้านหลังผมเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ ทางด้านนั้นคือด้านทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็บริเวณล้อมรอบแถวนี้นะครับเขาจะทำการเกษตรกันนะครับ มีทั้งเกษตรผสมผสานนะครับ ปลูกกล้วย ปลูกมะละกอปลูกมะม่วง แล้วก็มีไผ่นะครับผมรวมไปถึงนะครับยังคงมีเพื่อนบ้านที่ทำโคกหนองนาโมเดลด้วย แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่โดยล้อมรอบนะครับผมแล้วภูเขาทางด้านฝั่งทิศตะวันออกนะครับก็มีด้วยนะครับอันนั้นจะเป็นเขาพองนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทิศเหนือนะครับด้านหน้าแปลงของเรานะครับ ตรงนั้นจะเป็นถนน หินคลุกนะครับซึ่งมีรัศมีกว้างถึงหกเมตรนะครับผมแล้วตรงเนี้ยผมว่าอีกไม่นานครับความเจริญเนี่ยจะเข้ามาถึงแน่ๆนะครับ อย่างตอนนี้ครับในเรื่องของราคานะครับยังคงเป็นราคาถูกอยู่นะครับ เพราะว่าแปลงนี้ครับตกราคาเฉลี่ยไร่ละ สี่แสนเท่านั้นนะตอนนี้นะครับวิวเขาล้อมรอบสวยงามขนาดนี้นะครับผมใกล้ไฟฟ้าใกล้น้ำประปาอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวราคาจะสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับโดยรวมเนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดนะครับอยู่ที่สี่ไร่สองงานกับอีกห้าสิบสี่ตารางวา แล้วอยู่ในเขตของอำเภอเมืองด้วยนะครับผมที่ดินแถวเนี้ยสามารถที่จะขุดบ่อ เจอน้ำออกได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากทำเกษตรนะครับมาได้เลยที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยจะมีความต่ำกว่าถนนนะครับอยู่ราวประมาณห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะครับผมสาเหตุเป็นเพราะว่าถนนเนี่ยเพิ่งจะทำเข้ามาเพิ่งจะมีการทำขยายเข้ามานะครับกว้างเนี่ยถึงหกเมตรนะครับแนวเขตของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะมีท่อยางนะครับโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ไล่ยาวมาทางด้านหน้าเลยนะครับผมซึ่งตัวน้ำประปาและไฟฟ้านะครับห่างจากเพื่อนบ้านเราเนี่ยหลังสุดท้ายตรงนี้ครับผมหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นแต่ว่าเส้นทางนี้เข้าไปเนี่ยก็ยังมีชาวบ้านอยู่อีกนะเป็นชาวบ้านที่เขาทำไร่ทำเกษตรกรนะครับละแวกตรงนี้นะครับผู้คนเนี่ยก็จะเริ่มขับรถผ่านไปมาเรื่อยๆนะครับความเจริญมาแน่ๆเพราะมันอยู่ในเขตตัวเมืองอะเนาะยังไงก็ต้องมานะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนส สี่จอนะครับรูปของแปลงเนี่ยครับจะเป็นรูปลักษณะคล้ายๆเกือบจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมทางด้านหน้านะครับที่เป็นด้านทิศเหนือติดกับถนนสาธารณะหินคุกที่กว้างถึงหกเมตรนะครับตรงนี้ครับจะมีความกว้างของรูปแปลงนะครับถึงเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับผมส่วนทางด้านทิศตะวันออกนะครับความลึกตั้งแต่ทางด้านทิศเหนือสู่ทิศใต้นะครับจะมีความลึกอยู่ที่หนึ่งร้ ยี่สิบสี่ เมตร แล้วก็ด้านท้ายนะครับของแปลงของเราที่อยู่ทางด้านทิศใต้เนี่ยครับเขาจะมีความกว้างของรูปแปลงเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ เมตรนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันตกนะครับรูปแปลงจะเป็นรอยขยักหน่อยนึงนะครับก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จอนะครับในพื้นที่ที่วิวเขาสวยขนาดนี้ทำการเกษตรได้แนวเขตนะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศ ด้านหน้านะครับที่อยู่ทางด้านทิศเหนือเนี่ยครับผมนี่เลยตรงนี้เขาเอาหมุดเอาตัวหินอะมาวางทับเอาไว้นะครับผมให้เป็นแนวเขตเพราะว่าแถวเนี้ยเขาเป็นที่ไร่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครับเวลาที่คนมาซื้อเนี่ยสามารถที่จะมารังวัดสอบเขตเพิ่มเติมได้นะครับราคาซื้อขายซื้อขายตามความเป็นจริงนะครับปัจจุบันสี่ไร่สองงานห้าสิบสี่ตารางวานะครับไร่ละสี่แสนถ้าเกิดว่าขาดคิดไปตามขาดเกินคิดไปตามเกินนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็เป็นแนวบริเวณด้านริมข้างของเรานะครับลักษณะของดินที่นี่นะครับจะเป็นลักษณะของดินปนทรายนะครับซึ่งการระบายน้ำเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับผมและดินเนี่ยครับก็ถ้าเกิดเราขุดลงไปอีกหน่อยนึงเนี่ยจะเจอดินที่มีน้ำซึมน้ำออกนะครับผมอย่างของเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีน้ำออกตลอดทั้งปีเขาใช้เนี่ยยังไม่เคยแห้งนะครับการพูดคุยเนี่ยถือว่าชาวบ้านแถวนี้ครับดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับผมว่าเรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ยสบายใจได้แล้วส่วนหนึ่งนะครับผมและตรงนี้นะครับจะเป็นแนวเขตนะครับด้านข้างที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศตะวันตกนะครับอย่างที่บอกครับมันจะเป็นรอยขยักนิดนึงเราก็จะวิ่งขยับไปตามนี้เลยนะครับผมอันนี้กล้วยนะครับของเพื่อนบ้านนะครับเริ่มโตเริ่มงามแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีสวนลำไยอ่านี่เลยนี่เลยนี่เลยว้าวถือว่าดีมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่จะมาทำการเกษตรแต่ว่าผมขออนุญาตเดี๋ยวเดินข้างนี้ดีกว่านะให้เห็น ทางด้านแนวเขตที่อยู่ติดกับเนี่ยบริเวณเนี่ยของเราเนี่ยแนวแนวดงกล้วยนี้นะครับเนี่ยลองดูดินของเพื่อนบ้านนะครับที่บอกว่าเป็นลักษณะของดินปนทรายนะครับแต่เราดูนะครับว่าตรงเนี้ยเขามีการที่บำรุงดินนะครับเอาปุ๋ยมาใส่นะครับเอาแกลบมาใส่ในแต่ละปีนะครับทำให้ดินเนี่ยร่วนดำมากขึ้นนะครับผมแล้วเนี่ยครับดูต้นลำไยของเขานะครับงามมากๆนะครับผมอ่านี่ครับนี่ครับ แนวต้นกล้วยเนี่ยเป็นแนวกั้นเขตระหว่างเพื่อนบ้านกับของเรานะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเพียงแค่ก้าวเดียวนะครับระหว่างแปลงเรากับแปลงเพื่อนบ้านที่เป็นเกษตรผสมผสานทั้งกล้วยทั้งลำไยนะครับแนวเขตของเราจะอยู่ตรงนี้เลยอ่าบริเวณต้นชงโคนะครับต้นนี้คือต้นชงโคนะตอนนี้เถาวัลย์มีเยอะแยะไปหมดเลยแนวหมุดแนวเขตอยู่ตรงนี้แต่ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวเรามารังวัดสอบเขตกันใหม่ได้นะครับเรื่องพวกนี้คิดราคาตามความเป็นจริงมาผมพาเดินด้านหลังต่อนะครับคือพวกเนี่ยเขาก็จะมีปลูกปลูกพวกหญ้าเนเปียนะครับไว้ให้วัวกินด้วยบางแปลงนะครับเขาจะปลูกตะคงตะไคร้พืชสวนครัวเอาไว้ด้วยนะครับผม นี่อันนี้เราเริ่มมาด้านท้ายแล้วด้านท้ายแปลงนะครับที่ติดกับเพื่อนบ้านของเรานะครับของเขาจะเป็นสวนมะม่วงนะครับตรงด้านนี้คือด้านทิศใต้นะที่อยู่ท้ายแปลง เนี่ยครับผม เขาก็ปลูกหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังแปลงเนี่ยถือว่ากว้างกว้างมากเพราะว่าตรงเนี่ยกว้างถึงแปดสิบเมตรเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้นะครับจากถนนเพชรเกษมนะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยสิบห้ากิโลเมตรนะครับซึ่งเราสามารถเลี้ยวมาทางแยกเจดีย์หักได้เลยนะครับแล้วก็วิ่งตามเส้นถนนราชบุรีผาปกนะครับหรือว่าสามศูนย์แปดเจ็ดเส้นที่จะไปสวนผึ้งนะครับจากแยกเจดีย์หักเนี่ยสิบห้ากิโลเมตรมาถึงแปลงนี้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวจากตรงเส้นถนนสามศูนย์แปดเจ็ดเนี่ยจากถนนเส้นหลักเส้นสายที่จะไปสวนผึ้งนะครับเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับและของเรานะครับก็ยังคงที่จะอยู่ใกล้กับตัวเขตของอำเภอจอมบึงด้วยนะครับเพียงแค่สิบเอ็ดกิโลเมตรเท่านั้นถ้าเกิดว่าวัดจากแยกเขาประทับช้างนะครับเขาประทับช้างเนี่ยมาจนถึงแปลงเราเนี่ยประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตรจากกรุงเทพนะครับผม วัดจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะครับคนที่สนใจอยากจะมาดูที่ดินแปลงเนี่ยผมว่าเรื่องของการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากนะครับและตรงจุดนี้คือเป็นจุดแนวเสาเขตด้านท้ายแปลงของเรานะครับ ที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับทางด้านซีกขวานะครับผมแล้วก็ติดกับเพื่อนบ้านที่อยู่ทางด้านท้ายแปลงนี้นะครับผม และสำหรับคนที่สนใจในที่ดินแปลงนี้นะครับสี่ไร่สองงานกับอีกห้าสิบสี่ตารางวานะครับโดยที่มีเพื่อนบ้านอยู่ละแวกแถวนี้ตรงนั้นก็มีถนนอีกเส้นหนึ่งก็เลยทำให้มีเพื่อนบ้านเนี่ยขยายตัวขึ้นมามากขึ้นนะครับคนที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้ได้เลยในราคาไร่ละ สี่แสน เท่านั้นนะครับผมให้โทรหาผมณัฐชนน ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สาม ห้า ห้า หก สาม นะครับกับที่ดินแปลงสวยๆมีวิวเขาแบบนี้เหมาะสำหรับการทำการเกษตรนะครับขุดบ่อก็สามารถเจอน้ำออกได้นะครับผมหรือว่าจะโทรหาทีมงานผมก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญนะครับหรือว่าคุณเจที่อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมและท้ายที่สุดแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Facebook รวมไปถึงช่อง YouTube Channel ช่องนี้นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยครับวันนี้ผมณัฐชนนและทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย